สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาพูดถึงหนังเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ อยากให้เพื่อนๆนะครับ ได้ดูนะครับ หรือว่าใครดูแล้วก็กลับไปดูอีกก็ได้นะครับ เพราะว่าหนังมันค่อนข้างจะ เนื้อหาแบบซับซ้อนดีแล้วก็ ไม่เคยที่จะตกยุคนะครับ ทั้งที่มันเป็นหนังเก่าแล้วหนังที่ผมพูดถึงก็คือ The Matrix นะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะ ฉายนะครับภาค 4 นะครับ หลังจากที่ฉายมา 3 ภาค ภาคแรกถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ปี 1999 ก็คือยุค ปลาย 90 แล้ว แล้วก็มาอีกสร้างอีก 2 ภาคก็ ถัดจากนั้นอีก 2-3 ปีก็มี ภาค 2 กับภาค 3 มา จบที่ไตรภาคนะครับ เป็นหนังเกี่ยวกับ เป็นโลก สมมุตินะครับ ก็คือโลกของ Matrix นั่นเอง มีโลกจริงแล้วก็โลกสมมุติขึ้นมา เป็นการรบ ของ มนุษย์กับเครื่องจักร ผมอยากให้ทุกคนดูนะครับ มันมีปรัชญาแนวคิด ของศาสนาพุทธด้วยนะครับ ถ้าดูดีๆนะครับ แล้วก็ นำ ข้อคิดดีๆจากหนังเรื่องนี้เอาไปใช้ได้นะครับ หลายๆเรื่องนะครับ อย่างเช่น การเกิดแก่เจ็บตายนะครับ หรือการ หลุดพ้น แล้วก็ มันจะมี เกี่ยวกับ คำพูดของตัวละคร ที่สื่อออกมานะครับ ให้เราเลือก ให้เราแบบ อยากอยู่ โลกจริงที่มันโหดร้าย หรือว่าโลก สมมุติ โลกเมทริกซ์ที่แบบ สวยแบบดูดีอะไรอย่างเงี้ยครับ ทั้งที่จริงโลกมันโหดร้ายมากอะไรประมาณเนี้ย ก็ลองไปดูนะครับ ผมก็อธิบายแบบเนื้อหามันค่อนข้างจะ หนังมันนานแล้วนะครับ ก็คือไม่ได้แบบจำเนื้อเรื่องอะไรไม่ค่อยได้ แต่มันก็ประมาณนี้แหละครับ จะให้ทุกคนได้ดูนะครับ ว่ามันเป็นไม่หนังค่อนข้างจะดีนะครับ ไม่ค่อยตกยุคเลยครับ แล้วก็จะมีภาคใหม่ ออกมา ภาค 4 ก็น่าจะเกี่ยวกับ ต่อจากภาค 3 นะครับ โอเคครับ แล้ว เรื่องอะไรที่ผมจะพูดต่อไปก็เดี๋ยวติดตามกันนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ